ต้นนี้บักขามหวานเตี่ย
ขามหวานนั่นล่ะค่ะ ขามหนังก็ได้กับขามหวานนั่นล่ะ
เตี้ย
ข้ามไปหน้า
เดี๋ยวถ่ายรูปกันแม่
จับเท้า
จัดมาแม่
ให้คนผู้งามถ่ายรูปก่อน โอ้ย
มาถ่ายรูปกันน่ะ
ถ่ายรูปกันแม่
เอาหมวกออกแน่มันไม่เห็นความงาม เบิดหมวกออกโอ้ยเป็น หมู่ใดคือมีแต่ผู้งามแท้ หมู่ใด หมู่เจ็ดเตี่ย มือว่านนี่มีไอ้หนึ่งทวงว่าเท่าบุญนี่แล้วผู้สาวมาเตี่ย ไอ้ได้ละไอ้ผู้ซอยทางไหนผู้ทวงมือว่านนี่
ช่วยนั่นล่ะผู้ช่วยพี่บ้า
มื้อนี้ก็เลยหน้าขาวเตี่ย โอ้
ผู้ช่วยมันก็หน้าขาว
วันว่าเป็นแต่ผู้เฒ่าเตี่ย ว่าอีหลีเนาะ ว่าอีหลีเนาะวันเนาะ
ก็มันได้
ไปไล่นี่ด้วยหนาไปพี่ตัวแฟนแล้ว
มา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 เบิดเลยล่ะ
เอามาเขาอีกเตี่ยทำไมพ่อ
มา มาแม่ผู้ซอยผู้ดีๆมาข้างหน้า แต่
ไปหรอก
ไก่ผู้ซอยนี่
อบตอยู่ทั้งหน้า
อบตข้างหน้า
เลยเลย
เอาตะโดดเลยเนี่ย
เบาหรือไม่เบาก็คือนี่เบา
โอ้มีผู้สาวเฝ้าหลายเถอะเดี๋ยวไปพ่อเย็นหน่อยไหม อยู่ซอยกัน อยู่ซอยกันสองคน หนองบอนพรสวรรค์นะครับทั้งสามหมู่ นะครับกำลังรวมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนครับ งามแล้วครับงามบ้านเจ้าของนะครับพี่น้องก็ออกมาซอยหลาย พี่น้องก็ออกมาซอยหลายนะครับ เห็ดไปน้ำเมื่อยไปน้ำพักไปน้ำนะครับเผาหญ้าตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเครื่องมูเจ็ดเพิ่นถืออยู่เดี๋ยวเพิ่นเสียมาตัดอีกอยู่ตัดซ้ำอีกอยู่เพราะว่าระเบิดเรามันต้องตัดอีก เนาะ ว่าขันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเอายากยาก กกท่านกกท่านกกหนาม กกท่านกกขามแปร น้ำไหลเอายาก เดี๋ยวให้มูเจ็ดเพิ่นไปก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็มาดอก <laughs> มูใหญ่ๆมูใหญ่ๆบ่ายเป็นแล้วว่าทางโค้ง มื่อนี้ออกมาเล่นเร่งไปเลยเตรียมเบิ้งไปได้เดี๋ยวผมเครื่องเดียวผมจะเอามา
เอาแต่
มื่อนี้
ใหญ่ๆแล้วเฮาหมู่น้อยๆบัดพอแต่วันรถ
ครับ
เก็รถ
อันนี้กันนะครับหลังจากที่เฮ็ดงานไปน้ำนะครับได้จังบากะพักโฮมไปน้ำนะครับเผาไปน้ำเรื่อยๆ พื้นที่หมู่8พื้นที่หมู่8หนองบอนนี่หนองบอนเนาะ หนองบอนนี่พื้นที่กว้างกว่าหมู่นะครับ กว้างกว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่พื้นที่รับผิดชอบหลายกว่าหมู่ก็เลย ให้ดูดกว่าหมู่นำกัน ยี่รอนี่ละนะครับ
เออ
ไปกินข้าวหัวกันนะมื้อนี้
จักเบิ่งก่อนถ้าเจ้าอยู่พุ่นไหม
อยากกินกันนี้หลาย
คนนี้นี่ซุ่มนี่ออกเงินมือละ 2,000 ตัวนี้นะ